เยอรมันเนี่ยกำลังเป็นเสือลำบาก รัฐบาลเองเจอปัญหา3เด้งเลยครับเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับทุกตัวเนี่ยกำลังถูกกระทบ เคยเป็นเศรษฐกิจที่เป็นตัวอย่างเคยเป็นตัวอย่างผู้นำตอนนี้ก็จะมีประเด็นปัญหาและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณตอนนี้ก็มีจำกัดมากๆเลย อัตราการเติบโตเนี่ยติดลบ 0.3 ที่ผ่านมานะครับทางด้านของเยอรมัน เจอปัญหาคนไม่พอใจและมองว่าโอลาฟโชเนี่ยถือเป็นผู้นำที่คนนิยมน้อยที่สุด ตอนเกิดโควิดเนี่ย ทางด้านสหภาพยุโรปจะมีกฎอันหนึ่งเขาเรียก Growth and Stability Pact นะครับกฎนี้คือหนี้สาธารณะต้องไม่เกิน 60% ของ GDP 2 การขาดดุลงบประมาณต้องไม่เกิน 3% พอตอนเนี้ยพอเกิดโควิดเยอรมันก็ยอมอนุโลมเฮ้ยเหมือนบ้านเราอ่ะ ขยายเพดานหนี้ของเราไป 60 เป็น 70 แต่ของเขาก็เพดานหนี้ขยายตัวกระทั่งหนี้สาธารณะของอะไรครับของบางประเทศ100 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ ใครจะเชื่อครับเยอรมันมีปัญหาเรื่องข้อมูลแปลว่าข้อมูลนะฮะเรื่อง GDP ด้านต่างๆมันออกมาช้า ข้อมูลเงินเฟ้อออกมาช้าและยังมีการผิดพลาดด้วย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเยอรมันวะเนี่ย
เราอาจจะมอนิเตอร์กับจีนมอนิเตอร์กับอเมริกานะคะเราเห็นสัญญาณที่เป็นกลิ่นอายไม่ค่อยดีเลยนะคะที่ยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งอย่างเยอรมันนะคะการปิดโรงงานของ Volkswagen ตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวที่อ่อนแอนะคะพอเราเข้าไปดู GDP แล้วเนี่ย GDP เยอรมนีแทบไม่โตนะคะบาง quarter ติดลบด้วยซ้ำจนทำให้เกิดคำถามว่า Sick Man of Europe นะคะคนป่วยแห่งยุโรปจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่นะคะอาจารย์ประเมินเศรษฐกิจเยอรมนีตอนนี้ยังไงบ้างคะ
แย่หน่อยครับเพราะเยอรมันเนี่ยเป็นผู้นำคู่กับฝรั่งเศสนะครับ ของสหภาพยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีตัวที่เป็นผู้นำเนี่ยจะมีประเด็นปัญหา นะครับอย่างที่กีตาร์ได้พูดถึงอัตราการเติบโตเนี่ยติดลบ 0.3 ที่ผ่านมานะครับในปีแล้ว และตอนนี้ก็ยังนั่นอยู่อันนี้เป็นอันที่หนึ่งละ อันที่สองนะครับที่สำคัญก็คือว่าทางด้านของเยอรมัน เจอปัญหาคนไม่พอใจและมองว่าโอลาฟโชเนี่ยถือเป็นผู้นำที่คนนิยมน้อยที่สุด นะครับบางคนก็บอกหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยโอลาฟโชเนี่ยนะครับคะแนนนิยมเนี่ยต่ำมาก นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะแล้วก็มีการเลือกตั้งปีหน้านะครับเดือน October ซึ่งทางด้านของฝั่ง SPD ก็ยังบอกว่าเฮ้ยเอาคนอื่นขึ้นดีกว่าเช่นรัฐมนตรีกลาโหมเพราะดูท่าทางจะไม่นั่น การที่3นะครับเป็นเรื่องของการเมืองเพราะว่าอะไรครับ กลุ่มเขาเรียกขวาจัด เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับนะฮะเป็น AFD นะครับ เอาคือ Minor นะครับ for Deutschland นะครับหมายถึงว่าอะไรครับ เยอรมนีนะครับ เดี๋ยว หมายถึง เป็นอะไรครับเป็น พรรคนะครับขวาของเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีปรากฏว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวก อะไรครับ จิ๊บจ้อยมาก แต่ใครจะเชื่อครับว่าในปีนี้ นะครับในการเลือกตั้งเขาเรียกว่ามลรัฐ3แห่งนะครับ ปรากฏว่า2แห่งเนี่ยเขาเข้าเป็นอันดับ2เลย ที่ฟลุกขึ้นมานิดนึง มีแห่งที่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบราเดนบูร์กเขานะครับปรากฏแพ้อันดับ2นะครับเข้ามาที่อันอื่นเนี่ยเขาอันดับ1นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยเขาสามารถขึ้นมาเป็นรัฐบาลในมลรัฐถ้าอาจารย์ไม่ผิด ทีรูเยียอันเนี้ยเขาขึ้นมาได้อันดับ1เลยนะครับแต่บราเดนบูร์กเนี่ยตอนแรกเขาคิดว่าได้อันดับ1ตอนนี้อันดับ2แต่แพ้ SPD นิดเดียวทั้งที่อันเนี้ยเป็นอะไรครับเป็นมลรัฐที่อยู่ภายใต้ของ SPD คือพรรคสังคมนิยมซึ่งอันนี้ก็คือความน่ากลัวตัวนี้แต่มันไม่ใช่แค่นี้เองขวาจัดขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันซ้าย ก็จะมีพรรคหนึ่งซึ่งเพิ่งก่อตั้งแต่พรรคนี้นะครับเป็นซ้าย ปรากฏว่าคะแนนนิยมขึ้นมาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นถ้ามาดูจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเยอรมนีซึ่งเคยมี2พรรคก็คือพรรค SPD สังคมนิยมกับพรรค CDU บวก CSU คือ CDU เนี่ย ทั่ว CSU เนี่ยจะอยู่ที่เขาเรียกว่ามณฑล แบ่งแต่ว่านโยบายหรือว่าเป็น2พรรคนะฮะแต่ว่าเนื้อที่นะครับเพราะ CDU กับอีก2พรรคเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเข้ามาเสริมเช่นพรรคอะไรครับ พรรคเสรีนิยม Freie Demokratische Partei กับอีกอันหนึ่งพรรคกรีนรัฐบาลชุดเนี้ยก็เป็นรัฐบาลที่ประกอบด้วยฝ่ายซ้ายคือ SPD สังคมนิยมบวกตรงเสรีนิยมกับตรงด้านกรีนปรากฏว่าอะไรครับถูกประชาชนโจมตีหนักเลยส่วนหนึ่งก็คืออะไรเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างมหาศาลฝ่ายขวาจัดขึ้นประชาชนบ่นในเรื่องแล้วในเหมือนอเมริกาในแง่หนึ่งนะครับเรื่องของอะไรครับเรื่องของค่าครองชีพสูงขึ้นอัตราการเติบโตและที่แน่นอนที่ทำให้ขวาจัดขึ้นเรื่องของอะไรครับเรื่องของ ผู้เขาเรียก migration ไอ้พวกลี้ภัยจนกระทั่งทำในสิ่งที่ยุโรปยั่วมากปิดพรมแดนน่ะ เพราะยุโรปเนี่ยไม่เคยใจเยอรมันเนี่ยปิดพรมแดนไม่ให้พวกที่เขาเรียกว่า illegal migration ซึ่งอันเนี้ยเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่อธิบายว่าทางด้านของอะไรครับเยอรมันเนี่ยกำลังเป็นก็เสือลำบากเพราะว่าเคยเป็นเศรษฐกิจที่เป็นตัวอย่างเคยเป็นตัวอย่างผู้นำตอนนี้ก็จะมีประเด็นปัญหาและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณตอนนี้ก็มีจำกัดมากๆเลยนะครับพอมีจำกัดมากปั๊บเนี่ยถึงกับนะต้องมาทะเลาะกันเลยว่าเฮ้ยจะทำยังไงวะเนี่ยนะจะเก็บภาษีก็จะมีประเด็นปัญหาขัดแย้งและนี้มันก็มีผลกระทบกับอีกหนึ่งคือเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่สำคัญมากที่สุดประเทศหนึ่งที่ช่วยเหลือทางยูเครนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถูกกระทบเพราะว่าอะไรฝ่าย ฝ่ายขวาจัดที่อาจารย์ได้พูดถึงเขาต่อต้านยูเครนสนับสนุนทางด้านรัสเซียจะไม่ให้ความช่วยเหลือตัดความช่วยเหลืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญละนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้ยูเครนก็ต้องการพอมีการต้องการปั๊บเนี่ยนะครับทางด้านงบประมาณเขาอะ ทางด้านของรัฐมนตรีคลังของเขาอะชื่อลินเดอร์เนี่ยพรรคไอ้ตัวไอ้เสรีนิยมอะพูดในทำนองเลยถ้าจะช่วยยูเครนในกรณีหมายความว่าจะต้องตัดงบบางส่วนซึ่งมันโหจำเป็นมากเลยพูดง่ายตัดลำบากมากเลยนี่โชคดีนะครับที่เงินจากสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถที่จะให้ยูเครนได้โดยตอนนี้ไม่ต้องพึ่งเยอรมันชั่วคราวที่ไม่ต้องพึ่งเพราะว่าทางยุโรปกับอเมริกาตกลงกันว่าไอ้ทรัพย์สินที่ยึดของรัสเซียไว้อะนึกออกไหม frozen asset อะในส่วนเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าผลตอบแทนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาผลตอบแทนเนี่ยเป็นการอะไรครับอะไรเป็นการทำโทษรัสเซียเอาผลตอบแทนเนี่ยมาช่วยทางด้านอะไรครับมาช่วยยูเครนเพราะผลตอบแทนนี้ก็เลยทำให้เยอรมันเนี่ยเรียกว่าพ้นอะไรครับพ้นถูก ไม่ต้องเอาเงินมาช่วยเพราะมีเงินจากช่วงนี้เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเยอรมันนะครับอยู่ในลักษณะที่ลำบากนะครับตอนนี้พอลำบากปั๊บส่งผลกระทบไปทั่วนะพอลำบากอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรครับตัวเรื่องของสหภาพยุโรปขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงนะครับที่จะต้องมีการคุยกันเพราะว่าตอนเกิดโควิดเนี่ย ทางด้านสหภาพยุโรปจะมีกฎอันหนึ่งเขาเรียก Growth and Stability Pact นะครับกฎนี้คือเงินเฟ้อโทษหนี้สาธารณะต้องไม่เกิน 60% ของ GDP 2 การขาดดุลงบประมาณต้องไม่เกิน 3% ซึ่งเยอรมันเป็นกลุ่มประเทศที่โอ้โหเข้มข้นมากเลยจนกระทั่งเป็นที่ยั่วกันมากเลยตอนที่เกิดเงินสกุลยูโรเนี่ยเล่นงานสักกรีกเนี่ยคงจำได้ตอนนั้นยังสัมภาษณ์กับทางด้านกีตาร์อยู่เล่นงานสักกรีกเนี่ยยั่วมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
พอตอนเนี้ยพอเกิดโควิดเยอรมันก็ยอมอนุโลมเฮ้ยเหมือนบ้านเราอะ ขยายเพดานหนี้ของเราไป60เป็น70แต่ของเขาก็เพดานหนี้ขยายตัวจนกระทั่งหนี้สาธารณะของอะไรครับของบางประเทศ100 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วก็ตัวนี่อาการขาดดุลงบประมาณของฝรั่งเศสตอนนี้เท่าไหร่แล้วมั้งกีตาร์ กำลัง 5% กว่าแล้วจะลงมาที่3ไอ้ฝรั่งเศสก็เจอปัญหาตัวงบประมาณอีกเพิ่งจะตั้งรัฐบาลได้นะเมื่อวานนี้เองหรือไงเนี่ยนะครับใช้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ
นะมีการ ยุบสภาใช้เวลาเกือบ3 เดือนน่ะกว่าจะได้นายกและนายกคนนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่นานไหมเพราะเป็นนายกที่อะไรครับนะครับพยายามเป็นนายกที่ประเภทเอาใจ อะไรครับเอาใจหลายๆพรรคยกเว้นพวกกลุ่มซ้ายและการที่ตั้งเป็นนายกได้ต้องขอบคุณพวกขวาจัดรัฐบาลเลยเพราะว่านั่นก็บอกว่าโอเคผมจะรับคุณก็ต้องขอความช่วยเหลือเป็นการที่จะต้องพึ่งทางด้านขวาจัดที่กำลังขึ้นเพราะฉะนั้นในกรณีก็จะมีประเด็นปัญหาเองของฝรั่งเศสก็กำลังมีปัญหาเรื่องของอะไรเศรษฐกิจแต่แง่ว่างบประมาณเนี่ยมันจำกัดเหลือเกินอ่ะเพราะฉะนั้นในกรณีนะครับจะต้องมีการลดไอ้ตัวหนี้สาธารณะกับลดไอ้ตัวนี้ลงจะทำได้ยังไงอันนี้ก็เห็นได้ว่ายุโรปตอนนี้จะมีประเด็นปัญหา สองประเทศเนี่ยเป็นผู้นำของประเทศกำลังมีปัญหาแต่ขอเรียนนะฮะอย่าไปมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปเพราะถ้าพูดแบบนี้คนก็บอกโอ้อาจารย์พูดแบบนี้สูงใหญ่ถ้าเราดูนะ IMF ก็ดีหรืออะไรดีนะครับทางด้านของอะไรครับก็ออกมา เศรษฐกิจของยุโรป ยูโรโซนเนี่ยยังขยายตัว 0.7 ถึง 0.8 ครับนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยภาพยูโรเนี่ยยังมีการขยายตัวอยู่ครับแต่ตัวที่แย่หน่อยก็คือเยอรมันนะครับแต่โดยภาพรวมของยูโรยูโรมัน มีทั้งหมด 20 ประเทศเพราะฉะนั้นยังขยายตัวอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าใช้ได้ครับเพราะ IMF ก็ออกมาตัวเลขนะครับขึ้นมาเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยนะครับยูโรนะครับไม่ใช่มีปัญหามากมายอะไรนะแต่ต้องยอมรับว่าที่ปัญหาหนักที่สุดตอนนี้กลายมาเป็นอะไรครับทุกคนประเทศที่มันเคยเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่นะเป็นที่ที่อะไรเป็นที่ยอมรับแต่วันนี้กำลังกลายเป็นเสือลำบากนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งตลกมากเลยใครจะเชื่อครับเยอรมันมีปัญหาเรื่องข้อมูล แปลว่าข้อมูลนะฮะเรื่อง GDP ด้านต่างๆมันออกมาช้า ข้อมูลเงินเฟ้อออกมาช้าและยังมีการผิดพลาดด้วย นะครับซึ่งมันมีข่าวออกมา2วันเนี้ยโอ้โหตื่นเต้นกันไปหมดใครจะเชื่อว่าเนี่ยประเทศที่มันนะโอ้โหมหาเป็น
อืม
เรียกว่าอะไรครับเป็นมหาอำนาจทางด้านนี้รู้ไหมเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ยูโรเนี่ยมีการปรับเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ในเรื่องของตัวเลขเพราะกฎเกณฑ์ปั๊บเนี่ยต้องใช้เรื่องอะไรครับมีหลักเกณฑ์ใหม่เพราะหลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยปรากฏว่าทางเยอรมันนะครับต้องปรับแต่มันปรับไม่ค่อยได้ทันน่ะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เลยมีปัญหาเมื่อ2วันเนี่ยออกมาชัดเลยว่าเยอรมันเป็นที่โจษจันกันเยอะมากเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเยอรมันวะเนี่ยมันไม่เหมือนกรีกนะกรีกเนี่ยมันมีการปลอมตัวเลขมีอะไรกันก่อนจะเข้าเงินยูโรแต่เยอรมันเนี่ยเป๊ะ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 แต่คราวนี้ปรากฏมันไม่เป๊ะมีการปรับตัวเลขลงเพราะมันผิดพลาดเนื่องจากปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ซ้ำเติมนะกับภาพลักษณ์ของเยอรมันนอกจากด้านเศรษฐกิจต่างๆรวมทั้งด้านการเมืองที่มองว่าผู้นำคนนี้อ่อนแอนะครับเป็นผู้นำที่เรียกว่าอะไรครับจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะนะตัวรัฐบาลเองเจอปัญหา3เด้งเลยครับ เศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับทุกตัวเนี่ยกำลังถูกกระทบนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดก็อย่าเพิ่งประมาทนักเพราะว่ามีคนบอกเฮ้ย เนี่ยนะไอ ออลัฟเนี่ยไปแต่สิ่งที่เป็นข้อดีคือผู้นำของ CD อะไรครับไอตัวผู้นำของฝ่าย CDU อ่ะคริสเตียนเนี่ยก็นะตอนนี้มีคะแนนนำจริงแต่ก็เป็นคนซึ่งคนมีความรู้สึกในที่สุดคนก็ไม่เคยชอบเท่าไหร่อันนี้ก็แนะนำสองก็โชคดีครับที่บราเดนบูร์กที่เพิ่งเลือกตั้งไป SPD ชนะมานิดหน่อยเพราะคนเราคิดว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปมองโอลาฟจะพังเพราะว่าปีหน้านะครับเขาอาจจะยังกลับมาใหม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะดูฝ่ายค้านนะครับมันก็มีประเด็นปัญหากับที่สองไอ้บราเดนเบิร์กก็หมายความว่าเห็นเขายังไม่ใช่ว่าเลวร้ายจนเกินไปแต่มันยังเร็วเกินไปครับกว่าจะมีการเลือกตั้ง October ต้องมาดูสถานการณ์จากนี้นะครับว่าเป็นยังไงแต่ที่ต้องยอมรับคือเยอรมันตอนนี้เป็นเสือลำบากเป็นเสือลำบากในลักษณะที่มันน่าตื่นเต้นเพราะว่าเป็นเสือลำบากในช่วงที่สหภาพยุโรปจำเป็นต้องมีการปรับ นะครับอย่างนโยบายที่ออกมาของมาริโอดรักเกียที่ให้กับอูซูลาฟอนเลเยนจะต้องมีการปรับใหญ่เลยนะครับซึ่งหลายเรื่องต้องใช้งบประมาณเยอรมันจะเป็นประเทศที่ไม่เห็นด้วยแน่เพราะไม่มีงบประมาณกลายเป็นเรื่องหนึ่งความช่วยเหลือที่มีต่อยูเครนสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นผลพวงที่เกิดจากเรื่องปัญหาเศรษฐกิจการเมืองของเยอรมันที่เรามาเล่ากันฟังครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ดูจากอาการแล้วนะคะประเมินว่าเยอรมันเขาจะผ่านปัญหาในช่วงนี้ไปได้หรือเปล่าทั้งเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจนะคะคือถ้ามันเป็นประเด็นปัญหาชั่วคราวมันก็มีความหวังนะคะแต่ว่าบางมุมก็บอกว่าเยอรมันเนี่ยมีปัญหาเชิงโครงสร้างนะคะความสามารถในการแข่งขันการผลิตอุตสาหกรรมเก่าแล้วก็คือเหมือนกับมาเจอสิ่งที่เป็นตัวบอมนะคะก็คือเรื่องของปัญหาราคาพลังงานจากเรื่องของความขัดแย้งจากยูเครนนะคะรอบนี้เยอรมันเขาจะผ่านไปเหมือนกับที่เคยผ่านๆมานะคะหรือว่ามันจะทำให้เกิดปัญหากลายเป็นวิกฤตใหญ่ในยุโรปแล้วก็เยอรมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม
ไม่เกิดครับเพราะฉะนั้นนี้ผมคิดว่าเป็นการมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปครับเยอรมันนะครับยังเป็นประเทศที่มีความสามารถสูง นะครับและเรื่องของอะไรครับราคาพลังงานเหรอครับราคาพลังงานของยุโรปลงมาเท่าไหร่ครับจาก300จาก15ยูโรต่อ1เมกะวัตต์ต่อชั่วโมงขึ้นไปตอนลบ340กีตาร์ลงราคาพลังงานเหลือเท่าไหร่ไอ้ตัวเนี้ยคือแก๊สตอนนี้เหลือ30ยูโร ลดจาก340นะครับเพียงแต่ว่าตอนที่มันขึ้นเยอะๆนั้นเนื่องจากนโยบายพลังงานของยุโรปเนี่ยของสหภาพยุโรปไปผูกพันกับราคาแก๊สเป็นการผูกพันโดยตรงเลยแก๊สขึ้นเท่าไหร่เพราะการไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้น20เท่าอ่ะเข้าใจไหมแต่ตอนนี้ สหภาพยุโรปสังเกตดูที่ตอนแรกโอ้โหจะลบกันเนี่ยสหภาพยุโรปพังแน่พึ่งพาที่ไหนได้ครับไม่พังครับสามารถที่จะฝ่าเรื่องของที่ถูกรัสเซียเล่นงานเรื่องแก๊สเรื่องต่างเพราะไม่ต้องกลัวครับนะครับและตอนนี้ยุโรปกำลังแก้ไอ้เรื่องนโยบายมาริโอ ดรักกีก็เสนอเรื่องนโยบายเรื่องของพลังงานคือจะต้องไม่ผูกพันที่ตรงนี้แล้วก็มีนโยบายในด้านที่จะต้องหาพลังงานถูกพลังงานทางสีเขียวเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ครับและอย่างหนึ่งเยอรมันฮะคุณยังดูบุกนะเวลาอยากจะรู้ว่าประเทศไหนเจริญเนี่ยดูเรื่องคุณภาพคนกันแล้วกัน นะครับเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่มีคุณภาพเยี่ยมมากเพราะคุณไม่ต้องกลัวครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเขามาถึงส่วนหนึ่งเขาก็แก้ได้จะไม่จะนำไปสู่วิกฤตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพียงแต่ว่า
อืม
อยู่ในช่วงของรอยต่อนะครับในการที่อาจจะเกิด นะครับอาจจะเกิดว่าเศรษฐกิจแล้วก็ปรับเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นะครับเขาจะสามารถที่จะ1,500ขึ้นมาได้และอย่างหนึ่งนะครับทำไม่ได้เปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะจาก SPD มา CDU นะครับมันก็แค่นั้นเองครับมันไม่จะเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างครับนะครับและที่บอกว่าโฮ้ยเยอรมันนะจะมีเรื่องโครงสร้างอันนี้นะถ้าไปเมืองไทยเนี่ยใช่ครับมีปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะว่าการที่จะพัฒนาตรงนี้มันต้องพัฒนาคุณภาพคนของเราจะมีปัญหาเรื่องการศึกษาเรื่องของเขาเนี่ยการศึกษาพวกนี้ ดี เพียงแต่ว่ามีบางเรื่องอย่างเช่นเราสังเกตดูนะครับรถต่างๆเนี่ยญี่ปุ่นก็ยังถูกกระทบเลยเฮ้ยเข้าไปสู่อะไรครับ EV ทางด้านญี่ปุ่นทางด้านเยอรมันเนี่ยยังไปพึ่งพาตรงนี้ พวกเขาปรับได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากคุณภาพดูจากเรื่องของ research เพียงแต่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่านะครับว่าเยอรมันกำลังเจอปัญหาที่ต้องแก้ไขเป็นปัญหาที่พูดง่ายนะครับที่ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่เยอรมันเนี่ยอาจจะเรียกว่า over confidence จากการที่เขาเติบโตขึ้นมาเยอะ แต่ว่าตัวนี้เขามาเจอปัญหาเจอต่อ เพราะว่าเป็นประเทศส่งออกต้องพึ่งพาจีน ก็เจอปัญหา geopolitics นึกออกไหมครับจีนขยายตัวช้า และยังมีต้องมีการเล่นงาน กับอันที่สองโลกกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่อันนี้ถ้าดูจากศักยภาพดูจากแนวนโยบาย พวกนี้นะคงจะเป็นปัญหาชั่วคราว แต่ไม่ใช่ปัญหาในเชิงโครงสร้าง ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ครับนะยุโรปนะครับยังไงก็ตามสหภาพยุโรปยังรวมตัวกันอยู่ และบอกได้ขั้นต่ำสุดที่ยุโรปวางตัว ก็คือเรียกว่าภาษาฝรั่งเศส acquis communautaire ก็คืออะไรเป็น common market ไม่มีประเทศไหนที่อยากจะออกแล้วครับนะครับแต่ว่าจะรวมตัวให้เข้มข้นขึ้น เช่นยกตัวอย่างทางมาริโอดรักกีบอกว่าให้จะต้องพัฒนาเป็น Capital Union อันนี้เป็นไปได้ยาก Capital Union คืออะไรครับ หมายความว่าจะทำแบบระบบอเมริกา เราอเมริกาก็มีดาวโจนส์ใช่ไหมของจีของยุโรปเนี่ยจะมี ตลาดหุ้นของฝรั่งเศส ตลาดหุ้นเยอรมันสเปนเพราะเอามา centralize สิเอามาทำให้หลักเกณฑ์ อันนี้ผมคิดว่ายากครับนะครับในส่วนก็เหมือนกับไอ้ตอนที่เกิดวิกฤตเงินสกุลยูโรคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะคุณนะมีสหภาพทางการเงินนะครับแต่ไม่มีสหภาพทางการคลังสหภาพทางการเงินก็คืออะไรมีเงินสกุลเดียวกัน
ค่ะ
มีแบงก์เดียวกันแบงก์ชาติและอัตราดอกเบี้ยเดียวกัน แต่ไม่มีสหภาพทางการคลัง การคลังยังมีความแตกต่าง เพราะว่ากำหนดว่าอัตรา การหนี้สาธารณะไม่เกิน 60 เพราะบางประเทศอย่างอิตาลีปาเข้าไป100ไอ้ที่2การขาดดุลก็ประมาณไม่เกิน3บางประเทศ4หรือ5อันนี้ก็บอกเนี่ยตำพังนะครับแต่เริ่มมีคนมาอธิบายแม้กระทั่งคนที่ได้รางวัลโนเบลไพรซ์นะครับของเนี่ยยังบอกเลยยุโรปพังตอนนั้นผมก็ขำแม็กเกลหรือใครต่อใครเขาบอกอย่าไปฟังพวกนักวิชาการเลย มันพูดแบบนี้มันไม่ได้เจอของจริง มันไม่พังครับนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้คือเหตุผลที่มาริโอดรักกีเนี่ยจบลงกลายเป็นซุปเปอร์มาริโอนะครับก็ใช้ประโยคนี้ I prepare to do whatever it takes สับมหาซึ่งกันมาเลยจำได้ไหมผมยังจำได้ว่าเคยคุยกับ
อืม ตำนานเลยใช่ค่ะ
การกีตาร์อยู่ เพราะไม่ต้องกลัวครับอาจารย์มองแล้วเขาไปได้ครับเพียงแต่กำลังเจอปัญหา
ค่ะ
ผมเรียกว่าเป็นปัญหาชั่วคราวที่ต้องฝ่าฟันออกไปครับ